วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาลองดูกันซิว่าคุณจะได้รับการติดต่อจากใครนะคะ ลักษณะของคนที่จะติดต่อคุณมานะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากใคร ดูเป็นคนทางไกลนะคะ คนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ มีพลังงานที่เขาอาจจะมีปัญหาทางการเงิน หรือว่ามีอาการเจ็บป่วย หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ชิด อาจจะต้องดูแลนะคะ มีพลังงานของลักษณะคนที่ดูมีปัญหารุมเร้าในชีวิตนะคะ ดูเหนื่อยล้า ดูเป็นคนทางไกลจริงๆนะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่คือเขาดูมีความใจดีอยู่นะ เป็นคนที่อ่อนโยนค่ะนะ แต่ว่าน่าจะมีอายุพอสมควร อาจจะโตกว่าคุณนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของทางไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือเป็นคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะ อยู่ห่างไกลกันกับคุณนะคะ มีพลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุม พฤษภกันมังกรนะคะ เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีทั้งจริงๆก็มีทั้งน้ำดินลมไฟนะคะ พลังงานอาจจะมักจะปวดหลังนะคะ คนคนนี้อาจจะปวดหลังหรือมีความเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด อาจจะเป็นตัวเขาหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดของเขานะคะ มีการผ่าตัด มีลักษณะที่บอกไปนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือปัญหาทางการเงิน ซึ่งเขาอาจจะดูแลคนคนนี้มีลักษณะพลังงานที่อาจจะอยู่ในประเทศเมืองหนาวได้นะคะ ประเทศที่มีหิมะตกนะคะ พลังงานนะคะของการเหมือนกำลังปั้นตัวสร้างตัว เหมือนเขากำลังคิดนะคะบางอย่างรอคอยบางอย่างด้วยรอจังหวะเวลา จะเห็นถึงพลังงานในเรื่องของคนที่เหมือนกำลังจะขยับขยายในเรื่องของการงานได้นะคะ ขยับขยายสาขาหรือว่ากำลังจะริเริ่มบางอย่าง แต่เป็นพลังงานของการเติบโตที่พอได้เห็นบ้างแล้ว ก็คือเหมือนเริ่มเห็นชัดเจนบ้างแล้วนะคะ เห็นความคืบหน้าบ้างแล้วเนาะในเรื่องของการงานหรือว่าการคิดที่จะไปต่อกับสายงาน งานอาชีพ นี้นะคะ พลังงานที่มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่โอเคแหละ อยากจะหาหนทางหรือมีช่องทางที่อยากจะทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าต่างประเทศได้ หรือมีพลังงานของคนที่เริ่มมองการไกลนะคะ หรือว่าคิดไกลนะ อาจจะแบบอยากลงทุนหรือว่าไป ริเริ่มนะคะ ที่ต่างประเทศได้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ในบางคนก็เป็นไปได้ว่าเหมือนเขาอาจจะเพิ่งผ่านเนาะ หรือได้เผชิญนะคะ วิกฤตการสูญเสีย การผิดหวังเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นเกิดขึ้นกับตัวบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับเขา หรือแม้กับตัวกับเกี่ยวกับตัวเขาโดยตรงนะคะ ในกรณีที่แบบอาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายได้ หรือสภาพจิตใจที่ผ่านการเหมือนเพิ่งพักฟื้นเยียวยามานะคะ อาจจะมีอาการเพลียก็ได้ค่ะ เป็นลักษณะของคนที่เพลียเนาะ แบบสลบสลายได้ง่าย เพลียจากงานหรือปัญหาต่างๆ ที่แบบโอเคแหละ มันมีหลายเรื่องหลายราวอะไรแบบนี้นะคะ ที่ต้องจัดการและรับมือ ขอ confirm ด้วยไพ่อีกเซตหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนว่าคนคนนี้นะคะเหมือนชื่นชมคุณอยู่ห่างๆ แล้วก็รอคอยจริงๆอะรอจังหวะเวลานะคะ คนคนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะเหมือน อาจจะไม่ได้เปิดเผยนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้กับคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างจะปกปิดนะใส่หน้ากาก เป็นลักษณะใส่หน้ากากที่ว่านี้คือดูแล้วก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นไปในเชิงชื่นชมอะคือมองว่าน่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบคุณนะคะ ชื่นชอบคุณแล้วรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่มันโอเคแหละ เป็นจังหวะเวลาที่เขาเองเหมือนเขาจะมีช่วงเวลาของเขาอะคนคนนี้ว่าตอนไหนช่วงไหนที่มันเหมาะที่ควรหรือว่าถึงเวลาแล้วของเขาอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะ อย่างที่บอกไปนะ คนคนนี้น่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควร แล้วก็เหมือนกับเขาอะต้องทำอะไรที่โอเคมันจะ คือมันจะใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ มันต้อง balance กัน ก็คือต้องสมดุลทั้งความรู้สึก แล้วก็เหตุผลความจริงข้อเท็จจริงในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้บางครั้งมองว่าเป็นลักษณะของคนที่เขาอาจจะค่อนข้างจะปกปิดความรู้สึก หรือว่าซ่อนเร้นบางอย่าง นะคะ หรือในบางคนก็จะแบบ โอ้โห เป็นการซ่อนเร้นที่แบบ เกินไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็แล้วแต่คุณว่าเป็นลักษณะพลัง ในรูปแบบไหนค่ะ ซึ่งมันเป็นการซ่อนเร้น แล้วก็รวมไปถึงการซ่อนเร้นที่อาจจะอย่างที่บอกไปมันมากจนบางทีคุณอาจจะมองไม่ออกมองไม่รู้เลยอะหรือบางอย่างคุณก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมากจนเกินไปเนาะ นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปพลังงานคนคนนี้ดูมีพลังงานที่ค่อนข้างเก็บกดอยู่นะคะ เก็บกดกดดัน นะด้วยสถานการณ์ของเขาแน่ๆที่ว่าอาจจะไม่สามารถเปิดเผยนะคะ ตัวตนเนี่ยมันมีพลังงานเหมือนคนที่แบบ ชื่นชมอยู่ห่างๆนะคะ แอบชอบชื่นชอบอยู่ห่างๆไม่สามารถจะแสดงออกได้ นะคะ อย่างชัดเจน และจะทำได้โอเคแหละ ก็ต้องรอจังหวะเวลาเท่านั้นนะคะ ต้องทำตามเวลาที่แบบไม่สามารถจะนึกจะทำอะไรก็ทำได้ อย่างที่ใจอยากจะทำอะค่ะ นะคะ